เพราะว่าในเร็วๆนี้นะคะ เราได้ไพ่ The Empress เนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้จะมีคนมาคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ให้เราดีขึ้น จริงๆแล้วไพ่ใบนี้มันเป็นเรื่องของวาสนาบารมีนะคะ ประกบคู่กับไพ่ราชินีดาบ ประกบคู่กับให้ The High Priestess เนี่ยมันเรามีบารมีมาก มีวาสนามาก แต่เราไม่รู้จักนำมาใช้ ไม่รู้จักรักษา ไม่รู้จักปรับปรุงนะคะ หรือว่าส่งเสริมให้เรามีความสำเร็จในที่นี้คืออะไรนะคะ เราอาจจะมองว่าการงานธุรกิจค้าขายมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จากนี้ไปมันจะดีขึ้น เพราะเราต้องปรับนะ เรื่องของการมูเตลูนะคะ มันจะมีสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ยมาคอยค้ำจุนเราอยู่ เช่นถ้าเรามีคู่แข่งเราก็จะชนะนะคะ แล้วก็มีความสำเร็จนะคะ เราเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยเหนื่อยนะคะ เหนื่อยจริงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่ แต่จากนี้ไปเนี่ยเราเหนื่อยต้องทำด้วยตัวเองเนี่ย เราจะประสบความสำเร็จนะคะ เราจะมีบ่อเงินบ่อทองมากองอยู่ตรงหน้าเลยทีเดียว ตำแหน่งนี้มันเป็นตำแหน่งเอ่อ เรื่องของบ้านด้วย นั่นหมายความว่าอะไรนะคะ เราเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านแล้วเนี่ยคือจะสมหวังนะคะ การที่เราจะสมหวังได้เราต้องหมั่นดูแลบูชาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอส่งผลบุญให้ท่านบ้าง จะทำให้การงานการเงินพลิกฟื้นธุรกิจชีวิตค้าขายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พูดไปนะคะ ก็มีทั้งองค์พระหลักเมือง มีพระพิฆเนศแล้วก็มี องค์พระมหากษัตริย์นะที่เรานับถือเนี่ยท่านจะคอย ช่วยเหลือคุ้มครองเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยจริงจังทำสามวันดีสี่วันหยุดนึกได้ก็ทำอะไรแบบเนี้ย ประจำสม่ำเสมอคือทำให้ได้ทุกวันเพราะว่าเราทำอาชีพค้าขายมันเป็นอาชีพของเราแล้วมันก็จะทำให้เรามีงานมีเงินมากขึ้น ด้วยนะรวมไปถึงเรื่องของเนี่ยออนไลน์เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตของเรานะคะการค้าขายออนไลน์หรือ Delivery หรือการลงระบบโซเชียลจะมีมากขึ้นนะคะเนี่ยสิ่งที่เรานึกเราฝันแม้ว่ามันจะเป็นก่อนอันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรามโนแต่จากนี้ไปมันจะเป็นเรื่องที่ไม่มโนแล้วนะจ๊ะ